แล้ว
เอาเอ็มคว่ำมืออุ้ยเอ็มโฮ อยู่เฉย
พวกเหี้ยพวกนี้
อยู่เฉยเฉยไง
เหี้ย
แล้วทำไมมึงไม่ขึ้นมากกว่านี้อ่ะมึงผ้ากูก็ยาวไปมึงก็พันตรงนี้หน่อยสิ
เอ็มโฮ
ตรงนี้
แล้วเขาบอกตรงข้อมือตรงที่เล็กที่สุดไม่ได้ฟังเขาพูดหรอ
เล็กที่สุดอยู่ส่วนอื่น
เนี่ย พันเดี๋ยวก็ใช้งานไม่ได้
แหม
หุยเอ็ม
มึงยังไม่ทำเลย
ไปเพิ่มข้อมือหน่อยไปข้อมือเล็กเกิน
เฮ้ย มันยังไม่ทำอะไรเลยมึง
แหมนี่นี่ดูเหี้ยแขนหื
ของกูไปนี่เว้ย
ม สามทบเท่านั้นแหละ
หุยเอ็มเงียบๆไปปูด
โอ้
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
หุยเอ็ม
มึงส่องซินี่อะไรเนี่ย
โพยเคมีไง ไม่รู้เรื่องเลย
มึงไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
ชี้ไปไหนชี้ไปไหน ใครไม่เตรียมพร้อม
อุ้ยเอ็มเก่งมือหน่อยดีฮู้
โอ้โหมึงอย่าเรียกคำว่าโดกูนะ
ทำไม โอ้ มือกูเริ่มม่วงอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ตรงนี้เอาสบานไอ้สัตว์ตรงนี้เอาสนา
ไม่ใช่คือมันยาวไป
มึงบ่น
บนจังโอ้
ปากสู้ปาก
เจ้านี้ไว้ไหม ถามแค่นี้เอาไว้ไหม อุ้ยเอ็มได้เฉยดิฮู
เอาให้หมดอะเอาให้หมดอะ
้
น้ำลายน้ำลายสู้